เนาะตอนนี้สลากก็มาซื้อยาให้ลูกมาพี่น้องเอ้ยไข่มาสองคนผู้เอื้อยก็สิเศร้าแล้วผู้น้องมาต่ออีกที่ลึกเนาะอากาศมันร้อนก็เลยเป็นแบบนี้เนาะโดย มาซื้อว่าสิไปถ่ายคลิปก็บ่ได้ไปซะมื้อนี้โดยเนาะก็ซื้อเรียบร้อยแล้ว มีรถไข่มียาสลาแล้วก็ยาอมมักหุ่งก็เตรียมมาเรียบร้อยพ่อพี่น้องเอ้ยเตรียมมักหุ่งมาให้สะพนแต่ว่าว่าสิไปถ่ายคลิปแล้วแหละแต่ลูกก็ไข่กะทันหันเนาะโอ้มักหุ่งก็ว่าสิเอามาให้สะพน
ร้านเปิด
โดยเนาะพ่อพี่น้องสลากก็มาซื้อยาให้ลูกตอนแรกก็สิขี่รถมาถ่ายคลิปมามาหาสะพนนี่แหละ แต่พอดีอีแม่โทรว่าบ่ต้องไปถ่ายยาว่าลูกบ่สบายแฮงก็เลยมาซื้อยาให้เพิ่นเอามักหุ่งมาให้สะพนพร้อม <laughs> มักหุ่งอยู่ทางล่างเฮือน มันมีสองหน่วยเด้สะพนเลย
เออคือสิหนา
อ่ะสบายดี
เออสบายดี
มักหุ่งมันมีสองหน่วยปั้นในสะพนหน่วยหนึ่งต้านโดนเลยมักหุ่งหน่วยนี้อยู่ทางล่างเฮือนสลานี่น้าได้สะพนนี่หลายๆได้
อืมพอดีแหละตาม
อ่ะสบายดีเด้อใช่อันนั้นผู้ไปหาหน่อไม้อะ
เมื่อแล้ว
ได้บ่หน่อไม้อะ
ได้สี่ห้ากระตูด
โอ้ย
หาอยู่เฮือน
มื้ออื่น มื้ออื่นจึงสิไปหาใหม่เพิ่นว่า
อืมโอ้บล็อกกันมาเลยเนาะมีแต่สิมาบอกสะพนแล้วว่าบ่ได้มาได้ประมาณสองสามมื้อนี่ลูกไข่แห้งมาสองคนเลยบ่ไหว
โดยเป็นหยัง
บอกคันบ่เสียงถามก็บอกเพิ่นแหน่เด้อ
โดยโดย
ลูกไข่สะโมก็ว่าสิไปหาเราอยู่งดก่อนช่วงนี้ เอาลูกก่อนคันเด็กน้อยไข่นั้นบ่อยู่นำไผเด้
แม่นไข่อันนี้ก็ยังมื้อคืนนี่คิงฮอดในมื้อคืนนี่เอายาหลัดให้เพิ่นกิน
แม่น สะบุญบ่ได้มาบ่มื้อนี้
มาอยู่เพิ่นน่ะอยากไปไปไสแหละกินเพิ่นหาแดงๆให้เพิ่นมา
ว่าสิไปหายายอุษาก็บ่ได้ไปคือสิบ่ได้ไปดอกมื้อนี้ฮะ
อืม
<laughs> มีแต่กระเทินนัดเจ้าว่าเอามาหุงมาให้แม่นลงมาเรียบร้อยเลยเลยเอามาให้ตำซะตำกินถ่าเด้อให้มันได้สามมื้อเด้อ <laughs> เอากลับก่อนแต่แลมีแต่ว่าลูกถ่ากินยาอยู่
โดยโดย
จักสิถึกหรือบ่เนาะเพิ่นจัดให้กะหมดไปห้าสิบห้าพันเพราะว่าเราบ่อยากไปหลักแปดเด้มันไกลกว่าอยู่นี่อีกร้านขายยาอยู่ในบ้านโพนสิมนี่ก็มี ไปบอกอาการเพิ่นเพิ่นก็จัดให้ อันนี้ก็ผู้หน้าแดงก็ครึ่งเลยหน้าแดงหรือหน้าดำนี่
ทั้งแดงทั้งดำอืม
อ้าผล
ฮ้อนฮ้อนฮ้อน
เอาขึ้นเทิงก็ไอ้สาง กระติกน้ำก็เอาขึ้นเทิงก็จะ
เมื่อกี้เด็กน้อยมันจับก็เลยยอลงลุม
โอ้ย เมื่อกันเด้อ
มันจะหืดหาหืดหาเลย
เมื่อกันเด้อ เอื้อยไข่เมื่อกันเด้อ
โด ย
คือผู้หญิงในบางไปบางมากะ
เอ้านุ่งสุดเอื่อยพุ่นนะ นุ่งอันยังจะวะ
สบายดีเด้อไอ้สาง
เสื้อกระเลง
ฮ้อนเนาะมื้อนี้เนาะ
สวัสดี
แต่ว่ามันก็ไข้แดงกว่าเมื่อวานนี้เนาะ
แม่น
โอ้ยบัวไข่นะ
<laughs> ป้ามขึ้นเลยขอ
เมื่อวานมันยังมันแดด
เห็นฝนมาว่า เป็นอะไรเด้ทางนั้นเนาะขึ้นได้
ข่อยนะงับไฟไว้นะข่อยย้าน
โดยเฉพาะเฮือนชั่วโมงยังขึ้นได้
ข่อยย้าน
เออเราว่าไข่เนี่ยจะมีของน้ำอยู่แล้ววะ
เนี่ย ข่อยบอกโอ๊ยคันพายุมาข่อยก็แล่นเข้าห้องน้ำอยู่แล้ว
เคยกันคอยขึ้นขึ้นหลายที่สุดก็คือเฮือนชั่วโมงเพราะมันสูง
แม่น
เขายันลมอะไรแต่แค่นั้นแต่ว่ามันบ่ลมปานใดเนาะแต่ว่าตกหนักอีหลีได้ ป๊าดโต ตื่นมาก็โทรหาเพิ่น ตั้งแต่เช้าโอ้โห มีแต่เพิ่นว่าพ้นมันพระเขามันสาดเขาซื่อ อ่ะสิได้กลับแหละไปเบิ่งลูกก่อน ไปซื้อยามากินนี่แล้วก็เอามาหุงแผ่นสะฝนพ่อพี่น้องเอ้ย โอ้ฝนสิตกอีกแล้วนี่ อ้าว กำลังคนไข่อยากกินต้มมี สบายดีไหมลูก ไข่มาซองไอ้น้อง อยากกินต้มมีไหมลูกแมวต้มให้เจ้า อยากกินยาแล้วเถ่าให้กินยาแล้ว เอาเสือลงในลูก พอดีมีแม่ใจดีทางฝั่งไทยนะเพิ่นซื้อมีให้ มึงจะตกบ่ลูกนี่ กำลังจะต้มมี อ่างเพิ่นก็แวบแปลบแซบ ฟ้าก็กำลังดังเนาะ บ่เห็นลูกบ่เห็น คุณน่ะก็ไข้แน่ผู้นี้ต่ออีกเนี่ย เมื่อคืนก็บ่ได้นอนเมื่อคืนไข้แน่แต่เพิ่นบ่งอแงเนาะมีแต่เสร็จโตให้ซื่อๆบ่เฮ็ดบ่เฮ็ดลูกบ่เฮ็ด อย่าแกะหลายหูดังหั่นลูก บ่แกะบ่แกะมันสิบาด ล้างต้มน้ำ แซ่บบ่ลูก ฮ้อนไหน นั่งดีๆ เดินเนาะ โอ้ ฝนก็สิตกเลย อยากกินตามสมเนาะแม่ยังโซก มีแต่ม่วงตำเลยนะท่ะ ตำรถ บ่ได้กินตำม่วงสบายดีเด้อซะ ผู้แมงโซกคือสีแดงบ่เห็นดอก เพราะว่าคนดำ <laughs> เนาะ ฝนสิตกแล้วพ่อพี่น้องเอ้ย โอ้เสียงฟ้าห้อง สิถ่ายลงหลุมก็บ่ได้ลูกเต้งบ่ได้นุ่งส่ง ใครในแต่ว่าเพิ่นไข้แต่เป็นไรรู้แซ่บบ่ มีแต่ผู้นี้แหละไข้นี่แหละ แต่ว่ายังมีคิงฮ้อนอยู่ จังหน่อยกินยาอีกเด้อ โดยแหละบ่ลูกอือ โดยเนาะ เก็บยอดมะกะทินกินกับตำบักม่วงแบ่งซกตำให้กิน ตำหุ่งก็ยังหน่วยเดียวเลยให้เจ้าส้นให้เจ้าส้นหน่วยหนึ่ง อุ้ยโอ้ยตกใจไปเลยมาหน่อยเนาะ อยากไปให้มันยังโชคก่อน สบายดีน้อย สบายดีฝนลูกไปเอาตู้ไหนไปไปงับตู้เขาไหน เอาเปิดประตูให้แม่ด้วยลูก เอาทับพอเลย บ้าบ้า เออมักม่วงหรือมักฮวงนะ
ม่วง
บ้า
โอ้ยสบายดี
<laughs> ตำมักม่วง
ตามม่วงเวลามันกินคำแล้วก็ยาก แม่งโซนกินตามโต๊ะแล้วแบบนี้
บักต้องไปขึ้นน้ำมือนะ
เออ หมดเลยดิ ในเขาป่าหลี
โอ้ยแมงโชค ดอกไม้ก็เต็มอยู่
เขาป่า เวลาไปกินตามสุก
อืมมีมักมีมะเขืออีกปะ
บ่มี
ของเขาจนเหี่ยวเลย <laughs> เฮ้ยบัดเห็นม้าพะแลนไห้
เอามา
อืม มามันยัง
แล้วก็ให้ไอ้น้อยอุ้มให้บัดเฮ้อ อยู่ยากแล้ว
ยาก็มันแห้งแล้วนะลูกแห้งแล้ว มันแห้งแล้ว
ทางเออซามีพักยังไงกินเลยซา มีพักยังไงกินกำ <laughs> เฮาก็มี
เดี๋ยวเด็บตกลงไหม
มะเขือเอาไปกินคู่มือมือจนหมด อย่าเฮ็ดได้หน่อยลูก เออ เนาะ อันนี้ก็ไข่แต่จกใส่หูดังได้เนี่ย
ไอ้เลิบบอก
โดยไปที่อื่น ไปยังน้อยเป็นหาวบ่น้อย ป้าเด้อ
หมดสิ
ป้าตามมันหมากเลยติ
หมดหมดแล้ว กินหมด
โอ้ยอีเตี้ยอีตู้อีตู้
นี่หนองใหญ่โขกนี่ยังเครื่องโขกเลย
ถ่ายอยู่เฮือนเด้อจ้ะ
อืม
อีตู้
เนี่ยยอมบักยม
ไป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 
ไฟจะพากินจ้ะ
ไป
เอาจักเลยชาเอาดิ
เป็นแนว
เอามาเดี๋ยวเลย ฟิน
ใช่ ชาวไข่เด้อ กินยายังไงเด้อ ฮะ เนี่ยตำเลย ตำหมกม่วง อยากเคยอยากกินศพ หมู่บ้านสายบุญทางเขา มีแต่กำแพง
แม่อยากเล่นน้ำฝน
นี่น้ำฝนบ่ ใช้น้ำฝนนี่ใช้น้ำฝนบริตก โดยนะพอพี่น้องสับคลิปไปทางนี้
ฝนดูนี่
หนูจะพาลูกไปกินข้าวแล้วก็กินยาเนาะ หอมแม่หอมแม่ก็ หอมแม่ หอมแม่ อ้าฮ่าฮ่า ขอกล่าวคำว่าสบายดี